คือพอดีคุณจำเริญผู้สมัครเก่า เขา แสดงความจำนงต้องการไปสมัครท้องถิ่น นะครับ ซึ่งก็เตรียมตัวไว้แล้ว เราก็เลยคัดเลือกผู้สมัครใหม่นะครับ ผู้สมัครใหม่นี้ก็ชื่อคุณอภิรัตน์ ละยนตรีการนะครับ อภิรัตน์ละยนตรีการอายุ 41 ปี ก็วุฒิปริญญาโทนะฮะรัฐศาสตร์จากรามคำแหงนะฮะอายุ 41 เท่านั้นเองนะครับ เป็นสมาชิกเรามา 1 ปีพอดีนะครับ แล้วก็อยู่นครศรีมา 10 ปี ก็เข้าเกณฑ์ที่จะเป็นผู้สมัครได้นะฮะ ว่าคุณจำเริญนั่นก็ปีนี้ก็ น่าจะ 60 แล้วนะ นี่เราคิดว่าได้เด็กหนุ่มแล้วก็มีความรู้นะครับ ทางด้านการบริหารการปกครอง นะก็คิดว่าน่าจะดีกว่าก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว เมื่อวานผมก็ลงนามนะครับ ส่งให้เป็นผู้สมัครพรรคไปแล้วนะครับ นะ ก็ไม่มีอะไรถึงแม้จะเป็นคนใหม่นะครับ แต่เราก็ สู้ด้วยระบอบประชาธิปไตยอย่างเต็มที่นะพี่น้องประชาชนจังหวัดนครก็คิดกันเอาเองนะ ว่าจะเลือกเผด็จการหรือประชาธิปไตย ถ้าต้องการให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยก็เลือกพรรคเสรีรวมไทยพรรคอื่นคงไม่มีแล้วนะฮะ แต่ถ้าต้องการเผด็จการ คุณลองหลับตาสิ เห็นอะไรไหม ไม่เห็นมืดตลอดเลย อนาคตประเทศไทยจะมืดตลอด ถ้าไปเลือกเผด็จการนะครับ
อีก
นะครับ
ศาลวินิจฉัยรับคำร้องของกรณีที่ยื่นไปถอดถอนพี่สิระ
ครับ รับคำร้องกรณีที่ยื่นขอถอดถอนไว้ เพื่อวินิจฉัยนะครับ แต่ว่ายกคำร้องในส่วนที่ขอให้หยุดปฏิบัติหน้าที่โดยศาลอ้างว่า ไม่มีคำพิพากษาไม่มีหนังสือรับรองถึงที่สุดนะครับ ศาลก็ ตรงดีเหมือนกัน นะครับ ความจริงเนี่ย นะหลังจากที่ผม ทราบข่าวแล้วนะ ผมก็ยังไม่อยากให้สัมภาษณ์เลยเพราะผมต้องไปดูเอกสารก่อน นะครับ ในเอกสารของผมที่ขอไปยังศาลแขวงปทุมวันนะ ก็ขอคำพิพากษา และ หนังสือรับรองคดีถึงที่สุดด้วยนะครับ นะแต่ว่าเนื่องจากคดีมันเนิ่นนาน 25 ปีแล้ว ระบบการจับเก็บอะไรต่างๆ สมัยก่อนมันก็คงไม่เหมือนปัจจุบันใช่ไหมฮะ ศาลก็เลยส่งมาให้ได้เพียงคำพิพากษานะครับ โดยไม่ได้ส่งหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดมาด้วยนะครับ ประกอบกับผมก็ได้พิจารณาขณะนั้นเวลานั้นแล้วว่าคดีนี้ นะ คุณสิระซึ่งเป็นจำเลยเนี่ย รับสารภาพ นะครับ รับภาพและถูกศาลพิพากษาจำคุก มันก็ไม่มีกรณีเป็นอย่างอื่นไปแล้วล่ะนะครับ นะถ้าเผื่อ คำพิพากษาเนี่ยนะฮะ ว่า คุณสิระสู้คดีไม่รับสารภาพนะแต่ศาลพิพากษาจำคุกนะ คุณสิระอาจจะต้องอุทธรณ์ถูกไหมเพราะเขาสู้คดีนะ แต่อันนั้นอาจจะต้องอุทธรณ์แต่ว่านี่เขารับสารภาพ คดีถึงที่สุด นะแล้วก็ในคำพิพากษาคุณสิระก็ลงชื่อไปแล้วหน้าปกสำนวนนะฮะก็ลงชื่อไปแล้วเพราะฉะนั้นหลังจากรับสารภาพ คุณคิดดูเป็นไงก็เดินเข้าคุกอย่างเดียวแค่นั้นเองนะครับ นะคือที่ศาลก็ไม่ส่งให้เขาว่าไม่มีนะฮะ ถ้าลองศาลรัฐธรรมนูญลองไปดูคำพิพากษาของศาล แขวงนะครับพระนครใต้ที่ผมส่งไปประกอบอีก5คดีอันนี้ประกอบเฉยๆเพราะเป็นเรื่องความผิดพรบเช็คที่ศาลพิพากษาจำคุกคุณสิระอีก4คดีนะ ศาลอันนั้นเขาศาลตอบไปเลยเนื่องจากคดีมัน เป็นเวลาเนิ่นนานแล้วนะครับ นะเอกสารได้ทำลายไปหมดสิ้นแล้วศาลนั้นไม่สามารถหาคำพิพากษาและหนังสือรับรองด้วยก็ตอบมาอย่างนี้นะแต่ว่าเขามีจดบันทึกเอาไว้ นะเขาก็เลยจดบันทึกเอาไว้ว่าคุณสิระเคยต้องโทษคดีดำเท่าไหร่คดีแดงเท่าไหร่คดีนี้5ปีคดีให้นี้5ปีเอ้ยโทษคดีนี้5เดือนคดีนี้5เดือนคดีนี้1เดือนคดีนี้1เดือนนะครับ มันเป็นอย่างนั้น พี่อยากจะถามน้องว่า นี่เสื้อสีอะไร สีอะไร สีดำใช่ไหมฮะ น้องว่าสีดำใช่ไหมฮะ ต้องไปหาใครหนังสือมารับรองไหมว่า นี่เสื้อสีดำหรือสีขาวเนี่ย มันก็สีดำมันก็ชัดเจนอยู่นะครับ นะจะไปบอกเป็นสีขาวได้ยังไงล่ะ นะครับ คำพิพากษาก็เหมือนกัน นะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญส่วนใหญ่นะก็มาจากผู้พิพากษา มันก็รู้อยู่แล้วอะ รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าจำเลยเขารับสารภาพ นะแล้วศึกษาจำคุกแล้วมันจะเป็นอย่างอื่นไปได้ไงคดีมันถึงที่สุดแล้วนะครับ นะแล้วถ้าไปฟังคุณสิระ ให้สัมภาษณ์ ก่อนหน้านี้ดิเคยปฏิเสธไหม เคยปฏิเสธไหมนะเพราะฉะนั้นศาลก็ต้อง วินิจฉัยนะฮะให้มัน ประชาชนยอมรับได้บ้างนะครับ นะ จะตรงอย่างนี้บอกไม่มีหนังสือรับรองคดีที่สุดแล้วมันจบได้ยังไง นะครับ นะ มันเป็นอย่างนี้ นะครับก็ไม่ว่ากันนะอำนาจของท่าน นะก็ว่าไปแต่ผมก็หาถึงที่สุดแล้วเนี่ยใช่ไหมเพราะว่าศาลเองยังไม่มีให้ นะแล้วจะเอาไงอีกนะครับก็ต้องว่ากันต่อไปแต่ยังไงก็ ยังรับไว้พิจารณานะให้คุณสิระชี้แจง ภายใน15วัน
อืม
คุณสิระจะชี้แจงว่าไม่เคย ถูกต้องโทษจำคุกก็ชี้แจงไปเลย นะครับ ถูกไหม
เราจะพยายามหาหลักฐานไปแสดง
นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะหาเวลาว่าง ร่างถือถึงผู้พิพากษาศาลแขวงปทุมวันแล้วหน่อย นะครับ ถ้า หนังสือคดีรับรองถึงที่สุดท่านหาไม่ได้แล้วก็ขอให้ท่านหนึ่งยืนยันมาด้วย และสอง นอกจากท่านจะยืนยันแล้วนะครับแล้วก็ให้ศาลนะยืนยันมาด้วยว่าอันเนี้ยคือถึงที่สุดแล้วนะถึงแม้จะไม่มีหนังสือรับรองนะครับ
ภาพรวมของคดีคิดว่าจะออกมายังไงอะคะถ้าเกิดเป็นในลักษณะนี้
ภาพรวมของคดีศาลก็ให้คุณสิระ ชี้แจงไปภายใน15วัน คุณสิระจะชี้แจงว่า คำพิพากษาเนี่ยเป็นเท็จไม่จริงผมไม่เคยต้องโทษ นะสมมุติเฉยๆนะผมไม่ได้ไปว่ากล่าวใครนะ ไม่เคยต้องโทษนะไม่เคยถูกจำคุกก็ว่าไปเถอะ นะครับ แล้วก็ศาลก็สืบพยานกันไปถ้าเขาปฏิเสธถูกไหม นะครับผมก็จะเอาผู้พิพากษาเนี่ยเจ้าของเรื่องมีชื่ออยู่นี่ <laughs> ถูกไหม นะครับ
ขอบคุณนะคะท่าน
ครับสวัสดีครับ